เอาล่ะสวัสดีครับ เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับ Undead Gaming Beginner กับอัปเดตล่าสุดของ SCUM ที่บอกว่าจะมี ของตกแต่งใหม่ ที่จะ เอามาเพิ่มใน patch ล่าสุด ซึ่ง patch ล่าสุดก็จะมีพวก อะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไร โอเค ซึ่ง patch ล่าสุดที่ว่านี้ก็มีพวก ตามนี้ 1เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ที่ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ซึ่งขนาด เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ขนาดเล็ก สามารถ craft ได้ โดยใช้ระดับ ต้องมีทักษะการ craft ระดับ basic ส่วนของขนาดใหญ่จะต้องใช้ระดับ advanced ขึ้นไป ซึ่งจะใช้เดี่ยวๆไม่ได้ ก็ต้องมีเครื่องปั่นไฟเข้ามาเพิ่มด้วย ต่อมา scope Night Vision Scope Night Vision ซึ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ ใน patch ล่าสุด ซึ่งสามารถใช้ ส่องศัตรูในกลางคืนได้ ใช่ครับ ส่องศัตรูในช่วงกลางคืนสำหรับพวกที่เล่น PVP และสำหรับขอบอกสำหรับตอนนี้ Night Vision ตอนนี้ไม่สามารถใช้ Night Vision ได้เองแล้ว ก็คือต้องใช้แบตเตอรี่ ที่ช่วยแล้ว คือเราต้องใช้แบตเตอรี่ในการใส่ Night Vision ถึงจะใช้ได้ โอเค ซึ่งจะบอกว่า Night Vision แบตเตอรี่มันจะมี ช่วงเวลา แบตเตอรี่หมดอายุหมดแล้ว ครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ คือก็นะฮะนั่นนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเราถอดแบตเตอรี่ เท่ากับว่า Night Vision ก็ใช้ไม่ได้ คือเท่ากับว่าเราต้องใส่ Night Vision เข้าไปถึงจะใช้ได้ ส่วน scope Night Vision ส่วน scope night vision ก็เอาไว้ใช้กับพวก snipe สำหรับส่องกลางคืน ถ้าเราไม่ใช้ night vision ก็คือว่า ส่องได้อย่างเดียว และก็ไม่ night vision ไม่ทำงาน ถ้าใส่ night vision ถ้าใส่แบตเตอรี่เข้าไปในกล้อง night vision เท่ากับว่า เราสามารถส่องได้ ส่องกลางคืนได้แล้ว อันนี้ไม่มีอะไร เอามาชักดูกระสุนเล่นเฉยๆ เราบอกว่ามันใหญ่ ใหญ่มาก ซูมได้ประมาณ18เท่า ซูมได้ถึง 1,000 เปิดปุ๊บ ข้างนอกไม่มีเปลี่ยนแปลง แต่ข้างในมีครับ ก็คือเราจะ ทุกอย่างก็จะสว่างขึ้น เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้จะถอด ขอเสกสปอนซอมบี้แป๊บ ครับ ลืมไปว่ายังไม่ได้พกกระสุน อดโม หน้าก้านอันมา โอเค พกมาแล้ว ปิด night vision ไปเพราะไม่ได้ใช้แล้ว ต่อไปเรื่องประเด็นของเครื่องปั่นไฟเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไม่มีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่เท่ากับ ไม่ใช่สิ ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นไฟเท่ากับว่าจะใช้ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ไม่ได้ แบบ เคลียร์ใส่มาเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรบ้าง เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้บ้าง เอาออกไปก่อน เครื่องปั่นไฟ ซึ่งเครื่องปั่นไฟก็เคยพูดกันไปก่อนแล้ว ว่าจะใช้น้ำมันในการเติม เอ๊ะใช้ยังไงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ใช่ไหมเนี่ย งง งง ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงนะ รู้แต่ว่าเอามาเพิ่ม แหละ ปิดไว้ก่อนเพราะว่าไม่ได้ใช้ ถ้าใครมีรู้วิธีใช้เครื่องชาร์จก็บอก มาได้นะครับ ว่าใช้ยังไง เพิ่งเข้ามาใหม่ก็เลยไม่แน่ใจว่าใช้ยังไง นี่ครับ โอเคไปเก็บไปก่อน ยังไม่ใช้สล็อตตอนนี้ อ๋อลืมไปอีกอย่าง แล้วก็จะมีพวก หมวกนิรภัยหมวกเหล็ก หมวกเหล็กทหาร หมวกเหล็กทหารแพทย์ ไหนสิ Medical Helmet มันก็คือหมวกเหล็กสมัยสงครามโลกครั้งที่2ของอเมริกานี่แหละ เว้นแต่ว่า จะมีตราหน่วยแพทย์ แค่นั้นแหละ ซึ่ง สำหรับหน่วย PVP จะได้รู้ว่าใครเป็นหน่วยแพทย์ ถ้าได้ PVE ก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นัก โอเค สวัสดีครับ ถ้ามี ตอนนี้มีเท่านี้ โอเค สวัสดีครับ